จากประสบการณ์ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่คุ้มค่าที่สุดในการร่วมเดินทางกับเราครั้งแรกของคุณท็อปพิพัฒน์ จากการท่องเที่ยวหลวงพระบางในครั้งนั้นทำให้ สี่สิบแปด ชั่วโมงในกรุงพนมเปญยิ่งคุ้มค่า และก็เพิ่มดีกรีความสนุกให้กับรายการและก็คุณท็อปเองอย่างมากมาย และในวันนี้เขาพร้อมแล้วที่จะนำคุณผู้ชมเนี่ยฉีกข้อจำกัดของเวลากันอีกครั้ง ตามคุณท็อปไปใช้ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้พร้อมๆกันที่นี่เลย นครเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ
สวัสดีวันที่ สิบสอง สิงหาครับ วันแม่แห่งชาติในวันนี้รักหม่าม้านะ ก็ครั้งนี้นะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ผมมาในรายการ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็เป็นครั้งที่สองที่มาเยือนสปป.ลาวคราวที่แล้วนะผมก็ไปที่หลวงพระบางนะครับก็จะเจอชีวิตแบบ slow life มาคราวนี้ผมมาที่เวียงจันทร์ครับก็จะเห็นชีวิตที่มีความวุ่นวาย เกิดขึ้นมากขึ้นกว่าหลวงพระบางก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นเมืองหลวงด้วยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงของผม ผมจะทำอะไรจะไปที่ไหนบ้างมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมาฝากคุณอย่างแน่นอน มาดูกันครับ
นครเวียงจันทร์เมืองหลวงของสปป.ลาว ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เมืองหลวงรูปพระจันทร์เสี้ยวของลาวแห่งนี้เนี่ยยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศเงียบสงบ แม้ว่าถนนหนทางภายนอกเนี่ยอาจจะดูวุ่นวายเมื่อเทียบกับหลวงพระบาง แต่ชาวเมืองทั่วไปเนี่ยดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเรียบง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากเมืองหลวงอื่นๆของเอเชีย นอกจากนี้เมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้แวะมาสัมผัสและก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่น่าสนใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ
เช้าๆแบบนี้ก็ต้องขอชาร์จพลังกันซะหน่อยนะฮะก่อนที่จะลุยในเวียงจันทร์คือผมมาที่ร้านเลบันต้องเนี่ยนะฮะอยู่ถนน หน่อแก้วกุมารอยู่เยื้องๆกับทางวัดมีชัยนะร้านนี้เขาเปิดมานานแล้วแล้วก็มีชื่อเสียงมากถ้าเกิดใครมาที่เวียงจันทร์ก็น่าจะแวะเวียนมากินทั้งอาหารเช้ากินกาแฟอร่อยๆที่ร้านนี้ เฮ้ยผมว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยต้องสั่งไอ้นี่บาเก็ตเนี่ยบาเก็ต เดี๋ยวสั่งบาเก็ตหนึ่งสั่งครัวซองหนึ่ง น่าจะโอเค อืมขอบใจหลาย ประเด็นคือว่าสั่งแล้วไม่ได้รู้ว่าไซส์มันขนาดนี้นะมันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเดี๋ยวต้อง หั่นแบ่งซะหน่อยแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณมาเนี่ย แชร์กันได้นะสองคน อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะกินอย่างเพลิดเพลิน ขอไปที่ครัวซองก่อน เดี๋ยวจะชิมเพื่อที่จะบอกรสชาติให้กับคุณผู้ชม ผมว่านะ ครัวซองเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ตัวเด็ดของเขาน่าจะเป็นตัวนี้ บาเก็ตเนี่ย ขอแนะนำให้คุณได้ลองสั่ง วัดศรีสะเกษนะฮะวัดแสนหรือว่าเมื่อก่อนเรียกว่าวัดสตสหัสสารามก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแล้วในนครเวียงจันทร์เหตุที่ได้ชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดเป็นเพราะว่าได้ผ่านศึกสงครามมาหลายยุคหลายสมัยแต่ว่าก็ยังคงหลงเหลือรอดอยู่ในขณะที่วัดอื่นๆโดนเผาโดนทำลายไปเกลี้ยงเรียบร้อยถ้าเกิดใครมานะครับถ้าจะมาขอพรเนี่ยขอเรื่องคู่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน เมื่อก่อนตอนสร้างใหม่ๆครับวัดนี้มีชื่อว่าวัดสตสหัสสารามซึ่งก็มีความหมายว่าวัดแสนครับสตสหัสเนี่ยแปลว่าหนึ่งแสนอารามก็แน่นอนว่าแปลว่าวัดนะครับในอดีตนะครับเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชศักดิ์ของวัดนี้นะจริงๆก็เทียบเท่ากับวัดโพที่ท่าเตียนบ้านเราเนี่ยนะฮะเหตุที่ชื่อว่าวัดแสนนะครับก็เพราะว่าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชและพุทธศาสนิกชนชาวลาวในอดีตครับทรงสร้างพระพุทธรูปทั้งองค์เล็กแล้วก็องค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ทั่ววัดหนึ่งแสนองค์ดังนั้นนะครับจึงมีชื่อเล่นว่าวัดแสนแต่เหตุที่ประชาชนนะครับตั้งชื่อแล้วก็เรียกว่าวัดศรีสะเกษก็เพราะว่าวัดเนี้ย หันหน้ามาทางพระราชวังหรือว่าทิศหัวนอนของเจ้าอนุวงศ์เพื่อที่ว่าเมื่อท่านตื่นบรรทมหรือว่าเข้าบรรทมก็จะสามารถไหว้พระในวัดศรีสะเกษได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำด้วย ก็ผมพาคุณมาอยู่ที่ทางขึ้นหอพระแก้วนะครับเมื่อก่อนนี้ที่นี่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตแต่ว่าในสมัยกรุงธนบุรีก็ได้ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็คือประเทศไทยนั่นเองกลายเป็นพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วด้านในก็มีพระพุทธรูปโบราณมีวัตถุโบราณของประเทศลาวถ้าเกิดใครอยากจะมาที่นี่นี่อยู่ไม่ไกลเลยนะอยู่เยื้องๆกับทางเข้าวัดศรีสะเกษเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้ว สำหรับหอพระแก้วที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นของที่ถูกบูรณะขึ้นใหม่เกือบทั้งหมดครับ ระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภายใต้การควบคุมดูแลการก่อสร้างของเจ้าสุวรรณภูมาแม้หอพระแก้วในปัจจุบันนี้จะไม่ใช่วัดอีกต่อไปแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังนครเวียงจันทร์ก็ยังเดินทางมาสักการะบูชากันอยู่เป็นจำนวนมากครับ ก็เท่าที่สังเกตพระพุทธรูปนะฮะที่นี่คือพระเกศที่อยู่บนเศียรพระพุทธรูปอะครับส่วนใหญ่ก็จะโดนตัดไปเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทำด้วยทองแล้วตาก็จะทำด้วยนินดำก็เลยเหมือนโดนตัดโดนเอาไปใช้งานนี่แหละฮะก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่โดนประเทศอื่นๆชนชาติอื่นๆเข้ามาปกครอง
สนับสนุนโดย อี โอ เอส หก ดี กล้อง ดี เอส แอล อาร์ จาก Canon เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือนจากธนาคารออมสิน
บรรยากาศชิลๆตรงนี้ เป็นถนนที่เขาสร้างขึ้นมาเลียบกับแม่น้ำโขงนะครับที่เนี่ยเขาเรียกว่าแคมโขงก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้ทั้งคนลาวแล้วก็ชาวต่างชาติได้มาทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการวิ่งปั่นจักรยานเดินพูดคุยกันนั่งชิลๆดูบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้มองข้ามไปก็เห็นฝั่งไทยแล้วผมว่าบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะถ้าเกิดเรามีเวลาสักหน่อยน่าจะแวะมาด้วยนะฮะบริเวณแคมโขงแถวเนี้ยครับชิลจัง
บรรยากาศและก็ไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่นี่แม้จะมีหลายมุมที่ดูใกล้เคียงกับวิถีของคนไทย ซึ่งคุณท็อปเองเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะบันทึกภาพสวยๆเหล่านี้เพื่อเก็บเป็นความทรงจำที่คุ้มค่าสำหรับทริปเวียงจันทร์ของเขาในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในกล้องถ่ายรูปสมัยใหม่เนี่ยสามารถตั้งค่าแล้วก็ควบคุมการทำงาน รวมถึงซูมภาพเลือกดูภาพ จัดเรียงภาพได้บนหน้าจอสมาร์ทโฟน โดยผ่านแอป อี โอ เอส Remote แล้ว Connect ผ่าน Wi-Fi และสามารถแชร์ภาพต่อให้เพื่อนๆ ก็ทำได้ง่ายๆ เพิ่มความสนุกให้กับการถ่ายภาพของคุณมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ไปดูกันสิว่าคุณท็อปเนี่ยจะพาเราไปใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงกันที่ไหนต่อครับ
มื้อเย็นวันนี้นะครับก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารพร้อมๆกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกลับขอบแม่น้ำโขงด้านข้างของผมเนี่ยนะครับร้านโขงวิววิวทิวทัศน์สวยงาม อาหารเยอะขนาดนี้นี่ผม ผมนึกถึงคุณชาคิดครับคุณชาคิดมาช่วยกันหน่อยสิครับ ก็เริ่มต้นจาก ไส้อั่วหลวงพระบาง ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยจะมีรสชาติเผ็ดนะฮะแต่อันนี้รสชาติจะ ออกออกแนวจืดๆนิดๆว่าเดี๋ยวไป ออเดิร์ฟลาวต่อดูแปลกดี สาหร่ายนี่ก็แปลกดีนะ เอ้ยหมูยออร่อย แล้วก็อันเนี้ยน่าจะแปลกดีไม่เคยได้ยินเลย ปลานางทอดกระเทียม ปลานางทอดกระเทียม ขอร้องว่าถ้ามาที่เนี่ยขอให้คุณสั่งอร่อยจริงๆสามช่ากระทะร้อนต้มยำปลาคังไส้กรอกรวม ในสามเมนูเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ แซ่บแซ่บ ที่นี่เนี่ยก็เป็นตลาดกลางคืนครับอยู่ตรงแคมโขงเนี่ยแหละแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คนคึกคักร้านค้าเยอะแยะมากๆผมเห็นนะระยะทางที่กะด้วยสายตาคร่าวๆนี่ก็เกือบจะสองร้อยเมตรนะครับมี ของมีสินค้ามากมายเดี๋ยวจะลองเดินดูสักหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ผมว่าร้านนี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมร้านเล็กๆนะฮะที่อยู่บริเวณแถวนี้ที่ผมบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นการรีไซเคิลอลูมิเนียมและเป็นอลูมิเนียมที่ได้มาจากระเบิดที่ทิ้งในสมัยสงครามเวียดนามก็เป็นชาวสวิสครับที่มาช่วยเอาแนวความคิดเอาความรู้มาให้ประชาชนชาวลาวได้ลองรีไซเคิลอลูมิเนียมจากลูกระเบิดที่มันมีอยู่เยอะมากในประเทศลาวสุดยอดต้องขอ กดไลค์ ขอบใจหลาย ขอบคุณครับ ผมว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายที่เอาไปหมักโคลนก่อนเพื่อให้ผ้านิ่มแล้วก็มาย้อมครามมาจากธรรมชาตินะฮะสีที่ได้จากครามก็เป็นสีจากธรรมชาติ นอกนั้นก็จะมีสีที่ได้จากประดู่หูกวางมะม่วง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นครามนะฮะเห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ผ้านิ่มมาก สวยงาม อืมขอบใจหลาย
เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ สนับสนุนโดย เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ตัวจริงมาตรฐานโลก
ถึงเป็นที่เรียบร้อยมาเที่ยวทั้งทีนะก็ต้องเอาให้ครบเลยทั้งกินเที่ยวช็อปจะพาคุณมาช้อปปิ้งที่ตลาดเช้าก็เปิดเบิดมือเปิดทั้งวี่ทั้งวันเปิดทุกวันนะครับก็มีทั้งตลาดเก่าแล้วก็มีตลาดใหม่ที่ สร้างขึ้นมาเป็นตึกหลายๆชั้นติดแอร์ สบายดี ก็มาดูร้านผ้าเก่านะฮะเป็นผ้าถ้าภาษาลาวก็จะเรียกผ้าจกถ้าเกิดคนไทยก็จะรู้จักเรียกว่าตีนจกเนี่ยแหละฮะเป็นการใช้มือจกแล้วก็ลายก็เป็นลายแบบประเพณีลาวเลยมีหลายผืนน่าสนใจคือเป็นของเก่าด้วยนะครับซื้อไปแล้วหมดแล้วหมดเลยอย่างอันนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบลายอ่ะสวยดีดูกราฟิกดีน่าจะไปทำเป็น runner หรือว่าวางที่บนเตียงก็ได้ ในบริเวณตลาดเช้านั่นก็จะมีโซนที่ขายของแปลกๆอะครับเหมือนเป็น ชาวบ้านเลยเอาสินค้าจากในป่า มาขายที่นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเขาบอกว่า หินงอกหินย้อยออกมาเป็นรูปนี้เลย พามาที่พระธาตุหลวงครับที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นพระธาตุที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามที่สุดในสปป.ลาวเป็นสถาปัตยกรรมลาวล้านช้างที่แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองคือถ้าเกิดคุณมาที่นี่นะฮะโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนะครับจะมีการทำบุญใหญ่ก็จะเห็นชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยมากราบนมัสการที่นี่ก็จะเห็นคนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลย เป็นการแสดงออกถึงความเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในศาสนาแล้วก็ในพระธาตุหลวงด้วย การจะมานมัสการพระธาตุหลวงให้ถูกต้องนะครับเข้ามาแล้วก็เดินวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบพอเสร็จแล้วก็ ไหว้พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตก เพียงแค่นี้ก็ เรียบร้อยบริบูรณ์ ด้านหลังผมนี่นะครับก็คือประตูไส้หรือว่าประตูชัยเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาวในสมัยสงครามก่อนการปฏิวัติพรรคคอมมิวนิสต์ มีอีกชื่อหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ารันเวย์แนวตั้งเพราะว่าที่อเมริกาครับเขาเตรียมปูนไว้สำหรับจะก่อสร้างรันเวย์แต่ว่าไม่ได้ก่อสร้างรันเวย์ก็เลยเอาปูนเนี่ยมาสร้างเป็นประตูชัยซะเลยมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ มองตรงไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นหอคำหรือว่า ทำเนียบประธานประเทศเป็นเส้นตรงมาเลยจากประตูชัย สบายลมเย็นวิวดีเหมาะการถ่ายรูป เริ่มต้นเลยที่ร้านระบันตองร้านอาหารเช้ากาแฟในสไตล์ฝรั่งเศสบาเกตของเขาอะครับรสชาติแปลกดีแล้วก็อร่อยมากด้วยเที่ยวที่แรกเลยนะครับที่วัดศรีสะเกษครับเป็นวัดเดียวเท่านั้นอะที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้เห็นพระพุทธรูปเรียงรายอยู่หลายองค์ทีเดียวต่อเนื่องกันที่ใกล้ๆครับเป็นหอพระแก้วเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตเดินรอบๆพระเกศบนเศียรนะครับเมื่อก่อนเนี้ยเคยเป็นทองที่ตาเป็นนินดำเมืองที่เข้ามาปกครองเอาไปซะทั้งหมดเลยเว้าเว้าแหว่งแหว่งก็รู้สึกเสียดายเนาะต่อที่แคมโขงครับแคมโขงก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมชอบนะฮะเพราะว่าได้เห็นไลฟ์สไตล์ของคนลาวแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาทำกิจกรรมหลากหลายอยู่ริมฝั่งโขงต่อที่ร้านโขงวิวบรรยากาศริมฝั่งโขงก็สบายดูพระอาทิตย์ตกยามค่ำคืนอาหารก็อร่อยหลังจากทานอาหารค่ำแล้วก็มาต่อที่ตลาดนัดกลางคืนครับมีสินค้าที่หลากหลายแต่มีบางอย่างนะที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอที่นี่ลูกระเบิดที่เขาเคยทิ้งทิ้งเอาไว้แล้วมันก็มาเป็นขยะอยู่ที่นี่ชาวสวิสมาสอนชาวลาวให้รีไซเคิลอลูมิเนียมผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แรกเลยครับที่ตลาดเช้าแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าคนไทยชอบนักแล มี ตลาดสองแบบให้เลือกเอาแบบตลาดเก่าแบบบ้านๆหรือว่าตลาดใหม่แบบที่มีอาคารแต่ผมอยากจะแนะนำตลาดเก่า work กว่าเยอะเสร็จเรียบร้อยนะครับที่พระธาตุหลวงที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยถ้าเกิดใครที่มาเวียงจันทร์ก็น่าจะมาสิ่งที่ผมรู้มาอย่างหนึ่งคือเวลาเข้าไปแล้วนะฮะให้เดินเวียนขวาสามรอบแล้วเวลาไหว้ก็ไหว้พระที่ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกเสร็จแล้วก็มาต่อที่สุดท้ายครับก็คือที่ประตูชัยน่าแปลกนะพออยู่ใต้ประตูชัยอยากจะให้คุณนั่งพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าลมที่โกรกมาเนี่ยจะทำให้คุณหายเหนื่อยพอเดินขึ้นไปด้านบนมองเห็นหอคำเป็นที่ประทับของประธานประเทศที่นี่ทางตรงดิ่งๆสวยงาม และทั้งหมดนี้ครับก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงของผม แล้ว สี่สิบแปด ชั่วโมงของคุณล่ะ ผมอยากจะบอกอีกครั้งนะครับว่า อย่ามีข้อแม้เลยกับการเดินทาง และอย่าลืมนะฮะวันนี้ บอกรักคุณแม่ของคุณด้วยนะ